สวัสดีครับ เข้าสู่ EP 3 นะครับ ตอนนี้เราก็ออกจาก ที่พักผู้โดยสารของกรมทางหลวง ตรงอำเภอ สี่แยกอำเภอรองเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ ข้างหน้าเรานี้ครับก็จะเป็นสี่แยกถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอ วังชิ้น ออกศรีสัชนาลัยได้นะครับ ไปทางสุโขทัยได้ แต่เราจะตรงไปนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นสี่เลนครับ หลังจากสี่แยกผ่านสี่แยกนี้ไปก็จะเป็นเลนสวนขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขายาวๆเลยนะครับ แล้วก็ลงเขายาวๆครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสี่แยกนะครับ ตอนนี้เป็นสี่แยกมีไฟแดงนะครับ ตอนนี้เป็นอุโมงค์นะครับสี่แยกแต่เป็นอุโมงค์ลอดนะครับ ถ้าลอดอุโมงค์ไปทางขวานี่ก็จะไปวังชิ้นจะไปทางอำเภอรอง ไปนู่นนะครับ ไปงาว พะเยานั่นนะครับ ทีนี้เราก็จะตรงไปเนาะ ถนนเพิ่งทำเสร็จนะครับ พอข้ามแยกนี้ไปก็จะเป็นสองเลนสวนขึ้นภูเขานะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิป คลิปนี้ก็จุดมุ่งหมายก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะไปที่ลำปางนะครับ ไปกินข้าวที่ ในตัวเมืองลำปางครับ ตอนนี้ก็จะเป็น สองเลนสวนนะขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้ ทางก็ดีนะครับ วิวข้างทางก็สวยงาม หลังจากเราเจอฝนที่ ก่อนถึงอุตรดิตถ์แล้วเราก็ไม่เจอฝนเลยนะครับนี่วิ่งยาวๆเลยครับ แดดก็ไม่มี เย็นสบายเลยครับ ถ่ายวิวข้างๆทางมาให้ดูครับ ดูแล้วก็ สดชื่นดี ขับยาวๆไปนะครับเนาะ จากนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับก็จะถึงลำปางนะครับ ลงเขานี่ก็ ไป เขตอำเภอแม่เมาะนะครับแม่ทะแม่เมาะนะครับ อนาคตเส้นนี้ก็จะเป็นสี่เลนเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเป็น ช่วงสุดท้ายของการทำถนนนะครับน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายถึงจะได้มาทำที่นี่ครับเพราะที่นี่มันเป็นภูเขา การทำถนนอะไรก็น่าจะลำบากหน่อย เพราะว่าถ้าเราลงเขาไปนี่ปุ๊บก็จะเป็นสี่เลนทันทีครับ ตอนนี้อยู่ขาลงนะครับตอนนี้ลงเขาอยู่ครับ ฝั่งสวนมาเป็นทางขึ้นนะครับ เขาขึ้นเขาอยู่ครับทางลงเราก็จะเป็นเลนเดียวครับ ทางขึ้นก็จะเป็นสองเลนครับ ขาลงยาวๆนะประมาณ 5-6 กิโลนะครับลงเขาเนี่ย ถนนดีมาก รถก็ไม่เยอะขับง่ายครับ วิวสวยงามมากเลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็ลงเขามาแล้วก็จะเป็นสี่เลนแล้วนะครับ ตอนนี้เขตอำเภอแม่ทะนะครับสี่เลนแล้ว ดูภูเขาข้างหน้าครับเป็นภูเขา เขตอำเภอแม่เมาะนะครับ วิวตรงนี้สวยมากครับ ถนนก็ดีนะครับถนนสี่เลนครับ โอ้วิวเขาสวยงามมากเลยครับวิวเขาจริงๆสวยจริงๆ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ11 โมงกว่าๆแล้ว รถแทบไม่มีวิ่งเลยครับ โอ้ยภูเขาข้างหน้าเรา ภูเขาแม่เมาะนะครับเนี่ย สวยงาม สวยงามดีครับตรงดิ่งเลยถนน ตอนนี้เราเข้าสู่เขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางแล้วนะครับ แยกข้างหน้าเราถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไป เชียงใหม่นะครับเลี่ยงเมืองนะครับออกเลี่ยงเมืองครับนี่ เลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่ไปราชภัฏ ลำปางนะครับ ไปเชียงใหม่ไปพระธาตุลำปางหลวงอะไรไปเกาะคานะครับ ตรงไปแล้วก็เข้าเมืองครับแล้วก็ไป งาวพะเยานะครับ ซ้ายมือเรานี่ก็เป็นมหาลัย เนชั่นเนาะ เนชั่นเก่า ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงลำปางนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ตอนนี้อยู่ตัวเมืองลำปางนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพิซซ่านะครับ เราไปกินข้าวกันครับไปกินร้านอาหารมุกดาตรงนู้นนะครับ คนก็จะเยอะหน่อยนะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ชื่นใจตอนนี้ก็เป็นร้าน เครื่องดื่มนะนี่ ชื่นใจตัวนี้ก็พี่แซมครับ ลุงแดงร้านนี้ก็ร้านเก่าแก่ครับลุงแดง อาหารตามสั่งนี่ เราจะมากิน นี่ครับร้านมุกดาครับ ขนมจีนมุกดาครับร้านนี้ครับเยอะ เยอะมาก เอามา ไปหากินข้าวกันครับวันนี้ ขนมจีนมุกดาร้านนี้ นี่อาหารก็มาแล้วครับ ขนมจีน รวมมาเลย โอเคครับกินข้าวกันครับ